ค่าไฟไม่เคยต่ำกว่าหน่วยละ สี่ บาทมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วครับ จนกระทั่งการประชุมครม.วันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเสนอต่อที่ประชุม ลดค่าไฟเพิ่มอีก เหลือหน่วยละ สามจุดเก้าเก้า บาท ให้มีผลรอบบิลเดือนกันยายนนี้ทันที ตัวอย่างเช่น ถ้าบ้านใช้ไฟ ห้าร้อย หน่วย เดิมต้องจ่าย สองพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท จะลดลงเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ประหยัดได้ สองร้อยสามสิบ บาทเลยครับ นอกจากนี้ที่ประชุมครม.ยังพิจารณาเรื่องที่เสนอโดยสำนักงบประมาณ ขอปรับเพิ่มวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากวงเงิน สามจุดสามห้า ล้านล้านบาท เป็น สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท โดยเพิ่มงบเกี่ยวกับการลงทุนครับ แม้ยังไม่มีรายละเอียดออกมา แต่วิเคราะห์กันว่า งบประมาณที่เพิ่มขึ้นบางส่วน อาจนำไปใช้ในโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวสนามบินเชียงใหม่จะมีการเปิดรองรับเที่ยวบินต่างประเทศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่ม หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวมากขึ้นครับ ขณะที่การบังคับใช้พรกฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะมีทิศทางที่ผ่อนคลายมากขึ้น โดยฝ่ายความมั่นคงจะแถลงรายละเอียดให้ทราบเร็วๆนี้